สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านมาทำการถอดคาร์บูเรเตอร์นะครับ รถจักรยานยนต์ YAMAHANOUVO-MX เอาไปล้างทำความสะอาดและเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ ที่มันชำรุดหรือมันไม่ครบ นะครับเดี๋ยวมันมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกัน ในการถอดคาร์บูเรเตอร์นะครับคือเราไม่ได้รื้อเปลือกหรือชุดสีกันขนาดนี้นะครับเดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมอธิบายก่อนว่า เนื่องจากว่าในรถคันนี้นะครับมันมีหลายชิ้นส่วนที่มันเสียหายมันไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยรื้อทั้งหมดเลยเพื่อตรวจสอบทีเดียว ทีนี้ไหนๆก็รื้อมาแล้วนะครับก็มาทำคลิปเกี่ยวกับการถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างซะด้วยเลยนะครับ นะเดี๋ยวท่านอาจจะตกใจว่าถอดคาร์บูเรเตอร์รื้อกันขนาดนี้เหรอไม่ใช่นะครับ หลักๆเดี๋ยวมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมอธิบายดังนี้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับหลังจากเราถอดชุดสีที่มันเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับการถอดคาร์บูเรเตอร์นะครับ นะก็จะอยู่ประมาณโซนแถวๆเนี้ยนะครับ เราก็จะมาทำการนี่นะครับถอดนะครับท่อ อากาศนะครับท่อไอระเหยน้ำมันเครื่อง นี่นะครับ ท่อนี้นะครับท่อนี้ นะก็จะมีเข็มขัดอยู่นะครับอ้าวถอดครับ นะคุณจะใช้นิ้วหรือคุณจะใช้คีมบีบก็แล้วแต่ทีนี้เวลาคุณถอดคุณดูด้วยนะครับว่า ท่อเนี่ยวงจรของเขาเนี่ยเขาคล้องไปทางไหนอย่างไรนะครับคุณต้องดูด้วยนะครับนี่นะฮะ ถอดตัวนี้เสร็จจะมาเข้ากับตรงนี้ นี่นะจะมาผ่านเข็มขัดรัดที่ฝาครอบคาบู นะคล้องอยู่ตรงนี้นะครับเขี้ยวตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ฝาครอบเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวนะฮะแล้วอันนี้ก็เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวคันนี้จะต้องมีการตั้งวาล์วนะครับ ท่านจะบอกว่าขาวจั๊วเลยจะมาตั้งทำไมอันนี้ผมล้างเองกับมือเลยนะครับมาทีแรกอย่างเคลอะ นะให้ปลดท่อนี้ออกไปเลยนะครับ นะแล้วท่อนี้เหมือนเดิมครับปลดแล้วท่อมันแข็งแล้วมันแตก นะครับ โอเคนะครับ นะเราจะปลดออกไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง service เรื่องอื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านต้องการจะถอดแค่คาร์บูเรเตอร์อย่างเดียวนะครับไอ้ท่อเนี้ยตรงจุดเนี้ยท่านไม่ต้องถอดก็ได้นะครับนะเดี๋ยวท่านจะเข้าใจผิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ปลดสายคันเร่งครับ จะเป็นน็อตล็อกเบอร์ 10อยู่2ตัวนะครับ ท่านจะได้ทราบนะครับว่าการเอาคาร์บูเรเตอร์ YAMAHANOUVO-MX มาล้างเนี่ย ขั้นตอนมันมีขนาดไหน นะครับปลดสายคันเร่งออกจากตัว ขาลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับให้ท่านคลายเข็มขัด ที่ยึดระหว่างนะครับยางปากคาบูนะฮะไปที่ตัวหม้อกรองนะครับใช้ไขควง4แฉก เอาแค่มันหลวมนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปถอดน็อตยึดหม้อกรองอากาศ น็อตตัวนี้จะติดตั้งอยู่กับฝาสูบนะครับนะฮะเป็นหกเหลี่ยมนะครับเป็นประแจ L 2 ตัวนะครับ ท่านจะถอดฝาครอบนี้ออกเอาไส้กรองออกก็แล้วแต่นะครับแต่มันสามารถถอดทั้งตัวหม้อได้ และตรงนี้ที่ผมบอกว่าถ้ารถที่มันสมบูรณ์จริงๆนะครับ มันจะมีสายยางนะครับผมใช้ไขควงนะครับนี่นะฮะ มันจะมีสายยางของวาล์วเติมอากาศสวมตรงนี้นะครับแต่คันนี้มันไม่มีมานะครับอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะว่าเขาไม่มีมานะครับ อ้าวถอด น็อตยึด ขาหม้อกรอง เวลาท่านถอดอะไรมาท่านดูด้วยนะครับว่าบูทรองมันอยู่ยังไงนะครับ นะชอบใส่บูทรองกันมาผิดนะครับ เดี๋ยวพี่ปุ้ยเอาตัวเรือนหม้อกรองออกมาแล้วผมจะให้ดูนะครับมันอยู่ยังไง ปลดยางตรงปากคาบูออกนะเรายกมาทั้งชุดเลยครับ เอาน็อตหกเหลี่ยมออกไปครับ ออกไปเลย2ตัวมันเหมือนกันครับมันสเปคเดียวกันครับ นี่นะบูทมันจะอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับเหล็กอยู่ด้านหลังนะครับนี่นะทั้ง2ตัวนะครับ นะเห็นเคอๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตอนประกอบจริงผมกับพี่ปุ้ยล้างให้สะอาดเลยนะครับ สบายใจได้นะครับนี่นะบูทใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็นำตัวเรือนหม้อกรองอากาศไปเก็บ โอเคนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลดนะครับก็ถ้าท่านที่ชมคลิปผมไปก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะเห็นว่ารถคันนี้สายน้ำมันมันแตกนี่นะฮะ ตรงนิ้วผมชี้เนี่ยนะสายน้ำมันนะครับพี่ปุ้ยปลดสายน้ำมัน จริงๆไม่ได้ออกง่ายอย่างนี้นะครับอันนี้เราถอดไว้ก่อนนะครับสายน้ำมันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในรถคันนี้จริงๆนะครับจะมีตัวโช้คไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วจะมีสายไฟเนี่ยมาเสียบเข้ากับปลั๊กตรงนี้ แต่คันนี้มันไม่มีมานะครับแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตอนประกอบท่านจะได้เห็น คลิปที่มันสมบูรณ์นะครับ คลายครับเข็มขัดครับอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ นี่นะ สกรูนะครับเข็มขัดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคคลายแค่พอหลวมครับ ขยับตัวเรือนคาร์บูเรเตอร์ออกครับบิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ดึงออกไปครับบิดซ้ายบิดขวานิดหน่อยแล้วดึงออก โอเคครับเราจะได้ตัวคาร์บูเรเตอร์ออกมาลักษณะอย่างนี้ ไปครับไปถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้างกัน เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้จะเคลื่อนไหวนะผมขออนุญาตนั่งด้วยนะครับนะครับ เช่นเดิมครับมันเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบสูญญากาศเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟม เวลาผมสอนนักศึกษาผมจะเรียกว่าคาร์บูเรเตอร์แบบ SU นะครับ ดูสภาพโดยรอบก่อนนะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะทำการ5 สอนะครับ ชัดเจนนะครับไม่มีตัว auto choke มาให้นี่นะครับเขาเอาอะไรอุดมาผมยังไม่ทราบนี่นะครับ นี่สภาพที่ต่อกระด้านไส้กรองอากาศ โดยรวมนะครับ โอเคนะอ้าว ถอดหลังคาบ้านครับ เดี๋ยวผมจะจับให้พี่ปุ้ยนะครับใช้ดอกไขควงตอกเบอร์2นะครับมากระตุ้นมันก่อนนะครับ ทำไมไม่ใช้ค้อนล่ะจ๊ะ
ใหญ่เกิน
อ้าวแล้วทำไมไม่เอาอันเล็กล่ะก็เอาอันใหญ่ก็อันใหญ่เดี๋ยวผู้ชมก็เข้าใจเองละ ท่านดูด้วยนะครับไอ้ห่วงนะครับเข็มขัดที่มันล็อก ท่อหายใจไอระเหยน้ำมันเครื่องอยู่ตรงด้านไหนอย่างไรนะครับ นะเรื่องถอดไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่นะครับถอดนี่อย่างรวดเร็วเลยฮะ แต่พอตอนประกอบครับเที่ยวไปถามให้ควักเลยครับมันอยู่ตรงไหนมันใส่กันอย่างไร ถอดเองกับมือแต่ไม่จำนะครับ เอาไปทั้งห่วงเลยครับนี่นะเราก็จะแยกอะไรเก็บ กดฝาครอบนี้ไว้ก่อนนะครับด้านในจะมีสปริงนะครับมันจะดันออกอ้าว เก็บมาครับ
ถึงมาเลย
ที่บอกนะฮะผมจะแยกน็อตเป็นพวกๆนะครับเปิดหลังคาบ้านครับปั๊บ หงายมาครับ มีคราบเขม่าสกปรกอย่างนี้นะครับเขาจะได้เห็นโอเคครับ เก็บ สปริงท่านไม่ต้องไปยืดไม่ต้องไปตัดนะครับไม่ต้องไปโมดิฟายนะครับอ้าวเก็บ ทีนี้เรามาดูไดอะแฟรมครับไดอะแฟรม เอาไดอะแฟรมขึ้น โอเคนะครับ และเช่นเดิมนะครับผมบอกแล้วว่ายางไดอะแฟรมนะครับเราไม่ล้างน้ำมันนะครับผมจะใช้ ทิชชู่ดีๆนุ่มๆมาเช็ด หรือใช้ผ้าแห้งๆนุ่มๆมาเช็ดนะครับ ตอนนี้เราเก็บไปวางไว้ก่อนนะครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการรื้อ หลังจากถอดไปเรียบร้อยนะครับท่านดูข้างในเห็นไหมครับแดงเลยครับยังกระเลือดเลยครับนี่ขี้ฝุ่นเห็นไหมฮะ นี่คือตัวสร้างความเสียหายให้กับคาร์บูเรเตอร์และชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ของท่านเลยนะครับขี้ฝุ่น ถอดลิ้นตัดอากาศครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกับของ มิโอที่ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนถอดนิ้วพี่ปุ้ยอาจจะบางบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้ท่านต้องเข้าใจนะครับ ผมพยายามจะหาช่องให้ ไขควงครับคลายสกรูครับ กดฝาปิด ไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศไว้นะครับเพราะว่ามีสปริงนะฮะผมจะถอดอะไรแยกไปอีกช่องหนึ่ง พี่ปุ้ยสโลช้าๆหน่อยเอาวางนะครับ
ค่อยๆปลดนะ
เปิดครับ
ปึ๊บ
ฝาปิด
ปึ๊บ
นะจะมีสปริงนะครับ มันจะติดมาหรือไม่ติดมาก็แล้วแต่นะครับท่านดูสภาพ จับไว้อย่างนี้ดิเอาจะขยับไปไหนล่ะนี่นะท่านดูสภาพ นะลิ้นตัดอากาศนะครับโอเคเอาไปเก็บ ที่ช่องเก็บอะไรช่องเดียวกัน ทีนี้ท่านดูสภาพไดอะแฟรมก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหาแสงให้นี่นะครับ ไดอะแฟรม หน้าตาอย่างนี้นะครับ ถอดไดอะแฟรมออก นะครับนี่นะฮะไดอะแฟมลิ้นตัดอากาศที่ระเบิดปุ้งปังอะไรเนี่ยกับตัวนี้นะครับไปเก็บในช่องนั้น โอเคนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะถอดอะไรครับ ถ้วยลูกลอย นะผมเอามือลูบดูนะฮะที่ตูดน็อตเนี่ยนะครับมีอยู่3ตัวนี่ท่านอาจจะไม่ได้สัมผัสนะฮะผมไม่แน่ใจว่าซูมไปแล้วมันจะเห็นไหม
โห
คือเนี่ยนะครับน็อตพวกนี้มันเยินมาหมดเลยนะครับ แสดงว่าก็ผ่านสมรภูมิผ่านมือนายช่างมาหลายเจ้านะครับเนี่ยนะฮะเยินๆหมดเลยครับ
ได้
อ่ะ ถอด
แน่น
ถึงแม้ว่ามันจะสกปรกหรือพังยับเยินมาแค่ไหนนะครับผมก็จะทำงานให้ท่านด้วยความเรียบร้อยนะครับ นะผมไม่เคยคิดว่ามันพังมาแล้วก็ทำให้มันพังต่อไปนะครับอันนั้นไม่ใช่แนวคิดของผมนะครับ เราก็จะแยกนะครับ น็อตยึดถ้วยลูกลอยนะครับไปที่อีกช่องหนึ่งของถาดเก็บอะไหล่เพื่อไม่ให้มันปนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยใช้ตูดไขควงเคาะที่ถ้วยลูกลอยเลยครับ เอาตรงที่มันเป็นสันหนาๆเคาะครับเพราะส่วนใหญ่ช่างจะทากาวกันมาครับ
โทษนะ โอ้ แข็งมาก ขออนุญาตนะครับ ยับแล้ว ยอดเลยอะ
โอเคอย่าเพิ่งดึงออกเอาข้อไปก่อนเอาข้อไปก่อนนะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับถ้าเกิดท่านชมนะครับตอนที่ล้างคาร์บูเรเตอร์ YAMAHANOUVO นะครับ ไอ้ยามาฮ่ามีโอนะครับมีบางท่านบอกว่า เวลาจะถอดถ้วยลูกลอยอ่ะไม่คว่ำอย่างนี้หรอกเดี๋ยวไม่เห็นว่ามันมีน้ำสิ่งสกปรกอยู่ในถ้วย ก็น็อตมันแน่นนะครับคุณจะให้ผมจับอย่างนี้แล้วถอดได้อย่างไรล่ะครับมันยากถ้าทำคนเดียวมันทำไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการอนุโลมคือคว่ำอย่างนี้ไปนะครับ นั้นสิ่งที่ท่านพูดที่ท่านคิดอ่ะมันดีนะครับแต่ในการทำจริงๆมันทำไม่ได้ นะครับ ถอดถ้วยลูกลอยออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเป็นอย่างที่คาดเดาไหมครับท่านเห็นไหมครับเนี่ย นะ เวลาผมสอนนักเรียนนะครับไอสิ่งที่เขาทามาเนี่ยเขาเรียกว่าปะเกนเหลว นะชื่อทางการค้าคือ liquid gasket liquid คือของเหลว gasket คือปะเกน นะเขาเรียกภาษาไทยว่าปะเกนเหลวแต่ช่างบ้านเราจะชอบเรียกว่ากาว กาวก็กาวครับผมไม่เถียงกับท่านเถียงไปไม่เกิดประโยชน์นะครับ ดูนะฮะเขาทามาเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นไงฮะ ทาทำไมครับนะทาเพราะว่าไอ้ปะเก็นตรงเนี้ยมันหมดสภาพแล้วไม่เปลี่ยน กลัวน้ำมันมันรั่วมันไหลก็เลยเอาปะเก็นเหลวหรือกาวทามา แล้วบางร้านใจดีนะครับกาวราคาถูกทาจนกาวมันปิ้นลงไปข้างล่างไปละลายอยู่ในถ้วยเนี่ยแล้วก็ไปอุดตันรูนมหนู ดูสภาพไว้ก่อนนะครับนี่นะตอนถอดเป็นเยี่ยงนี้ เอาถ้วยลูกลอยไปเก็บ เหมือนเดิมครับอันนี้จะมีน็อตยึดสลักลูกลอยเราคลายแค่พอประมาณนะครับ เอาดอกไขควงตอกหมุนเลยครับเดี๋ยวหัก
อันนี้ออก
จับไปด้วยจับช่วยจับไปด้วยแล้วบิดเลยครับ
ได้ครับ ไม่ออกจ้ะ
ไม่ออกก็เคาะเบาๆครับเดี๋ยวหักเดือดร้อน
ไม่ใช่เดี๋ยว มันหัก
เดี๋ยวผมจะวางให้ดีๆ นะครับนายช่างผมกลางวันไม่ได้กินข้าวครับ
เอานะ
ผมว่าเขาขันมาเอียงเหมือนปีนเกลียวมานะครับเนี่ย
โอ้ ใช่อาจารย์เอียงอยู่
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งคลายเนี่ยนะครับ
เอียงอาจารย์
ผมว่านี่นะฮะผมไม่ได้มาจัดฉากนะครับดูนะครับท่านเจ้าของรถท่านก็ดูด้วยนะครับว่า เนี่ย สกรูหรือน็อตที่มันยึดสลักลูกลอยเนี่ยช่างเขาใส่มาเอียงปีนเกลียวอย่างนี้นะครับ
เอียง
โอ้ทำไปได้นะครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ อ่ะ หมุนออกครับไม่ต่อครับหมุนออกฝืนไปครับ ก็ตั้งเหลี่ยมให้มันเอียงตามน็อตไปก่อนดิ
อืม ตรงนี้
ก็ขนาดตัวนั้นพี่ปุ้ยยังหมุนไม่ออกเลย โอ้งานงอกแล้วทีนี้
เนี่ยน็อตงอไปแล้วเนี่ย
ท่านเจ้าของดูนะครับ
เนี่ยน็อตมันงอครับ
มาอย่างนี้นะครับ
เนี่ยปุ๊บงอเลยอะ
คลายออกมาคลายออกมา
ไม่ไปนะ อาจจะมันกลับมา มันไม่ไปให้อ่ะ
เดี๋ยวนะครับผมมือซ้ายจับกล้องนะมือขวา นี่นะ มือขวามือเดียวนะครับเนี่ยนะครับ วันนี้กลางวันผมก็ไม่ได้กินข้าวนะครับผมกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ติดเป็นช่วงๆเลย
พี่ปุ้ยจับกล้องให้ผมเนี่ยพี่ปุ้ยถ่ายแทนผมเนี่ย
ได้
แล้วมือนึงจับคาร์บูเรเตอร์ไว้ให้ด้วย
โอเค โอ้ซัดกันงอไปแล้วทีแรก ออกแล้วกัน นี่
กล้องมาคืนผมนี่
ครับจ้ะ
ขออนุญาตเปลี่ยนมือนะครับ
ครับ งอ
นี่นะครับน็อตที่เขาใส่มานะครับน่าจะปีนเกลียวมานะครับ โอเคฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะต้องแก้ไขให้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำตัวนะครับ สลักลูกลอย แล้วก็เข็มลูกลอยยกเป็นชุดขึ้นมาเข็มมันจะร่วงยกดูดีๆด้วยดิ
จำรู้อยู่แล้วครับ อยู่ในห่วง
นี่นะขึ้นมาเป็นชุดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปตรวจสอบล้างทำความสะอาดนะครับขออนุญาตยกไปเก็บอย่างนี้ก่อน
อยู่ในห่วง
ถัดจากนั้นนะครับเราก็จะมาถอดนะครับนมหนูตัวใหญ่นะครับเสื้อเข็มเร่งหรือปอกเข็มเร่งแล้วแต่ช่างจะเรียก นะครับ เสียงดังแปะ นะครับ ถอดออกครับ
นี่ยังไม่ออกครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเข้าไปท่านเห็นใกล้ๆนะครับ
ไปดู
นี่นะบล็อกชุดเล็กที่หลายท่านสงสัยนะครับนี่นะผมจะมีชุดเล็กอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียกับบริษัทนี้นะครับอันนี้เป็นของ King Tony นะมันอยู่กับผมมาจะ20 ปีแล้วนะครับนะ มันจะมีทั้งมิลทั้งนิ้วอยู่ในกล่องเดียวนะครับนะผมเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย ถอดครับ จะเรียกว่าเสื้อเข็มเร่งหรือปลอกเข็มเร่งก็แล้วแต่ท่านจะเรียกกันก็แล้วกันนะครับ
เบอร์ไปไหนอ่ะ 9
เดี๋ยวดูสภาพก่อนนะครับ นะดูสภาพ เห็นไหมก็จะมีคราบมีเขม่ามีอะไรเกาะนะครับ โอเคนะครับ เก็บ นะครับ ถอดนมหนู เดินเบานะครับหรือนมหนูตัวเล็ก เดี๋ยวผมช่วยจับคาร์บูเรเตอร์พี่ยุ้ยจะได้บิดเอาให้เต็มที่เลยเอานักเลงอีก
โทษโทษโทษ โทษจ้ะ ติดแง่งพอดีเลย โอ้โห แป๊บก็จะออก
อันนี้ท่านไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเจ้าของรถทำเองหรือเปล่าเจ้าของรถเขาเป็นผู้หญิงนะครับ นะหลายๆคนชอบบอกว่าเจ้าของรถทำเองมั้งนะครับ
ก็
เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้มันจะเป็นปอกนะครับอันนี้จะเป็นท่อน้ำมันโช้คนะครับเข้าวงจรโช้ค นะของคันยามาฮ่า มิโอนะครับ ของคันยามาฮ่ามิโอคือถ้าคุณจะถอดไอ้ปอกนี้หรือท่อนี้นะครับคุณต้องถอดไอ้ตัวเสื้อเข็มเร่งหรือปอกเข็มเร่งก่อน
ติดอยู่บนนี้ ติดอยู่บนนี้
แต่ของนูโวตัวเนี้ย มันสวมอยู่อย่างเงี้ยผมก็ยังไม่รู้นะยังไม่ได้ตรวจสอบว่ามันแตกมาหรือเปล่าหรือมันสวมอยู่อย่างนี้นะครับแต่ณตอนเนี้ยคือมันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ
เก็บ ปุ๊บ ต่อไป
ในห้องนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปถอดสกรู จูนอากาศกันครับ นี่นะ สกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบานี่นะครับอยู่ตรงปลายนิ้วชี้นิ้วก้อยนิ้วชี้ผมครับนะฮะ คลาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีสปริง
โอ้โห นี่
มีแหวนมีโอลิงรองอยู่ไหม
โทษอาจารย์ ฝืดมาก โอ้
เรียบร้อยนะครับแตกไปแล้วครับ
ฝืด ไม่ได้อาจารย์ต้องใช้เล็ก ฝืดมาก
ท่านก็ดูนะครับรถที่ไม่ได้ดูแลรักษานะครับปัญหาก็จะเกิดแบบนี้นะครับ
โหอาจารย์
ไม่เป็นไรครับตัวนี้มันแตกนะครับนะก็ไม่ใช่ความผิดพลาดของช่างหรือของผมหรือของพี่ปุ้ยนะครับ เพราะว่าท่านก็เห็นสภาพคาร์บูเรเตอร์อยู่แต่เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมก็จะต้องเอาตัวนี้ออกสกรู
มันไม่น่าแน่น
ปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาหรือสกรูจูนอากาศออกนะครับ ทีนี้ก่อนจะจบคลิปนี้ครับนี่ฮะตำแหน่งที่อยู่ของตัวออโต้โช้คหรือโช้คไฟฟ้า ถอดครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยแคะดูว่าเขาเอาอะไรอุดมา ใส่กับไขควงตอกแล้วคลายแล้วก่อนนะครับ
ดอก
ไม่ต้องตอกนะคือใส่เฉยๆแล้วก็ลองคลายดูก่อนเพราะ
ใช่อาจารย์
มันแค่ไม่กี่เกลียวเองจับด้วย นะท่านไปถอดตัวนี้ออกนะครับโช้คของท่านจะไม่ถูกยกเลิกนะครับ รถของท่านจะกินน้ำมันระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ เอาไขควงปากแบนตัวเล็กแค่ให้เขาดูดิครับว่าเขาเอาอะไรอุดมาจับคาบูเองด้วย
อ๋อได้อาจารย์
นี่นะครับท่านดูนะครับ
โอ้โห เห็นไหมอาจารย์
นี่นะ สุดยอดไหมครับช่าง นะ ท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่หรือท่านที่ใช้ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นท่านดูไว้นะครับนี่คือผลงานจากทางร้านจุดๆๆนะครับ
โอเค
เป็นนั้นว่านะครับขั้นตอนในการถอดคาร์บูเรเตอร์ YAMAHANOUVO-MX นะครับออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ในขั้นตอนการถอดจะมีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวคันนี้จะมีอยู่หนึ่งปัญหาสองปัญหาครับคือจะต้องทำความสะอาดเนี่ยนะครับในห้องโช้คตัวเนี้ย กับตรงสกรูปรับส่วนผสมในรอบเดินเบาเนี่ยนะครับที่ตอนคลายเนี่ยนะครับแล้ว เนี่ยนะฮะมันหัก ช่องมันหักอยู่นะครับ นั้นก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านติดตามรับชมนะครับ คลิปในการถอดคาร์บูเรเตอร์ YAMAHANOUVO-MX เพื่อจะออกมาล้างทำความสะอาดตรวจสอบนะครับ ก็จะมีลำดับขั้นตอนอยู่ประมาณนี้ พี่ปุ้ย
ครับ
สวัสดีขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยครับ สวัสดีครับ